สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันอีกแล้วนะครับที่ดรีมคาร์ซูเปอร์วิลสุราษฎร์ธานีนะครับผมวันนี้นะครับมากับเจ้า D-MAX V-Cross สี่คูณสี่ สองพันยี่สิบ ตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้ วันนี้นะครับทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่นะครับ เห็นล้อยางใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับผม ยี่สิบสอง นิ้วของ Hostile นะครับ Hostile Forged ดูสังเกต Offset ของล้อนี่ครับ นี่เต็มเต็มมือเลยใหญ่มากนะครับผมล้อนี้นะครับ รัดกับยางนะครับ สามสิบห้า สิบห้าจุดห้า อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งใหญ่มากเรียกได้ว่าเป็นยางดอกมัดเลยนะครับ เป็นยาง เอ็ม ที นะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ช่วงล่างหน้ากันนะครับผมเริ่มด้วยที่โช้คอัพตัวนี้นะครับผมเป็นของ Hotbits นะครับ เป็นโช้คไทยนะครับของ Hotbits นะครับ ตัวนี้เป็น sub tank ปรับแปดนะครับผมจะเห็นว่า sub tank เนี่ยโอ้ยาวมากเลยนะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่นุ่มนะครับ นุ่มหนึบนะครับผมปรับง่ายนะครับผม แล้วก็ยังมาพร้อมกับสปริง OZY นะครับ พร้อมกับปีกนกปรับองศานะครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับ คันนี้นะครับเป็น step ยก หก นิ้ว โดยการยกคานนะครับผม คานที่เราเลือกใช้ก็เป็นคานยูนิคอร์นนะครับ ตัวสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ คานตัวนี้เนี่ยจะยก body รถ ยกเพลารถนะครับ ยกช่วงล่างเหมือนเสริมคานเข้าไปเลยนะครับ เป็น Gen สาม และตัวนี้เนี่ยคือจบเลยนะครับผมในสายยกของรถกระบะที่เกิน สาม นิ้ว เกิน สองจุดห้า นิ้วขึ้นไปเนี่ยจะต้องใส่คานยกเลยนะครับ เพื่อเป็นการ save ช่วงล่างของตัวรถเอง แล้วก็เป็นการ drop ของอุปกรณ์ช่วงล่างของรถนะครับ คือในชุดของยูนิคอร์นเขาเนี่ยเขาจะให้ชุดสิ่งที่จำเป็นพวก drop เพลาพวกก้อนยกหลังเขาจะให้มาทั้งชุดเลย คือจะเป็นเซตของเขาเลยนะครับ ข้างหลังเนี่ยก็เลือกใช้เป็นโช้คของ Hotbits เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ได้ทำการยกหน้าหลังนะครับ ตามสเปคเลยครับ หลังจะเป็นยก หก ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น strut ปรับเกลียวนะครับ เราก็เลื่อนไล่ระดับมาให้เท่าข้างหลัง ซึ่งเป็นการเซตสูตรเฉพาะของร้านเรานะครับนี่ครับจะสังเกตได้ว่าคู่หลังเนี่ยจะเป็น upside down ด้วย ซึ่งตัวนี้นะครับลูกค้าเนี่ยสามารถปรับได้ที่ sub tank เลยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับจะสังเกต จะสามารถปรับได้ง่ายเลยนะครับ มีทั้งหมด แปด ระดับนะครับผมนิ่มแข็ง แล้วก็ยังไม่พอนะครับผมสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับเขามาพร้อมกับท่อ เอช เค เอส นะครับผมซึ่งทางร้านเราก็มีจำหน่ายด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นปลายคาร์บอนนะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดู fitment ของรถนะครับผมเต็มๆกันนะครับ กำลังดูดีใช้งานนี่ได้สบายเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ ทางเรียบทางวิบากกับเจ้า D-MAX ว่ายก หก โช้ค Hotbits ช่วงล่างเสริมคานยูนิคอร์นเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ นี่นะครับเราจะมาทดลองใช้นะครับกับเจ้ารถ D-MAX ยก หก นิ้วเสริมคานนะครับ ยก หก นิ้ว เราจะมาให้ดูกันว่าการใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเฮ้ยรถมันใหญ่ขนาดนี้มันสูงขนาดนี้เนี่ยมันจะขับยากไหมมันจะเกะกะหรือเปล่า นะครับผมนี่นะครับ จากสังเกตนะครับอาจจะให้ตากล้อง ถ่ายไปที่ตรงเส้นถนนนะครับ นะครับ จะสังเกตว่ารถเนี่ยยังอยู่ในเส้นถนนนะครับ ไม่ได้เกินออกไปนะครับ ก็คือมันจะเป็นเป็นไซส์ที่แบบว่าใหญ่กว่าเดิมไม่มากนะครับผมการขับขี่นี่ทัศนวิสัยชัดเจนนะครับ จะเห็นได้ว่าหน้ารถเนี่ยก็สูงพอสมควรเลยนะครับผมทัศนวิสัยก็ จะกว้างขึ้นนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาสังเกตการออกถนนใหญ่นะครับ การออกตัวการใช้ความเร็วสูง นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าขับได้เหมือนรถปกติทั่วไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม ก็ถือว่าเจ้าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์ใน ชีวิตประจำวันระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเท่ารถเก๋งหรือว่า รถ รถบ้านทั่วไปนะครับ แต่คันนี้ถ้าพูดถึงโดยรวมแล้วอ่ะได้หล่อแล้วก็ขี่ในชีวิตประจำวันได้ มันก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลนะครับผมพอรับได้ ได้สูงได้ทัศนวิสัยที่ดี คือขับไปไหนใครก็มองประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูทางวิบากกันบ้างครับว่าเจ้ารถคันนี้จะทำงานได้ดีขนาดไหน ไปดูกันเลย ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวของเจ้า D-MAX V-Cross คันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจนะครับคลิปวิดีโอแบบนี้เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะมีรถอะไรมาเสนอลูกค้าเนี่ยก็ให้รอติดตามชมไว้นะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจสเต็ปรถยกแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วนะครับผมไม่ว่าคุณจะใช้รถอะไรนะครับลองเข้ามาคุยกันได้ที่ร้านดรีมคาร์ซูเปอร์วิลสุราษฎร์ธานีนะครับเราจัดให้ทุกท่านได้ตามความต้องการเลยนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Facebook แล้วก็ YouTube ของดรีมคาร์ซูเปอร์วิลสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับหรือท่านใดสนใจสเต็ปแบบนี้อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปด เก้า แปด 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 นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ